เรียบร้อยครับ โอ้ใหญ่เลย กัดสมอดาก้อนครับ แม่งวิ่งออกมากัดเลย กัดสมอดาก้อนครับ โอ้ โหเป็นโลอีกแล้วครับ กูบอกว่าเลย กัดสมอดาก้อน โอ้ เป็นโล นี่ครับ กัดสมอดาก้อนครับ โอ้อย่างใหญ่เลยครับ ไม่ต่ำโลกว่าเลยครับปลา gripper นะครับ อย่าให้ดู สมอดาก้อน ตีเต็ม โอ้ตีเข้าตรงนั้นไม้เดียวเลย วิ่งออกมากัดอย่างโหดเลย โอ้ นี่ครับ สมอดาก้อนครับ เห็นเลย ตัวอย่างใหญ่ <laughs> กัดดีมากครับ สมอดาก้อน อย่างใหญ่เลยครับ เยี่ยม